เส
เก็บขึ้นมันน้อยๆยังวันก็เก็บออก
เก็บออกคัดหน่วย
เก็บ สามถุงปุ๋ยวะ
ตั้งแต่คัดหน่วยเนี่ย
อืม แม่นนี่
เออพุ่นน่ะ
สองสามดอกมึง นี่ก็สองหน่วยพุ่นเลยนี่
กำลังได้หน่วย
อืม
อืม
อืมอืมสองหน่วยได้นี่
นั่นน่ะ
ต้นละสองหน่วยเลย
อืม <laughs> ตัดสินใจตัดสินใจบ่ได้
ดอกว่า ว่าเอาหมดแล้ว
เออ
เออ
บักอย่างงาม
แดงดำอืมครับ
อืม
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 ต้นละสองต้นละสาม
อืม
แตงโมดำ
<laughs> บ่กล้าย่างไกลว่ะ เดี๋ยวสิอันนี้
อืม มึงถามว่าเบิ่งแต่สองหน่วยมันจะใหญ่ป่ะนี่นี่สองหน่วยหนึ่งนี่สองหน่วยหนึ่ง
เนี่ย หมายไว้เด้นี่สองหน่วยนี่สองหน่วยนี่
อืม
<laughs>
เสียเดียวสองหน่วยเอาหมดเลย
มือมืออื่นมือฮื้อมันสิส่ำไหนเอาคิดเบิ่งเอานี่
นี่เอานี่สองหน่วยนี่
เออ
นี่แต่เบิ่งสองหน่วยนี่เอา
ฮะ
นี่แต่เบิ่งสองหน่วย
อันหน่วยนี่เออ
ทำนี่อ่ะ
อ่าเหนียว เอาใหญ่กว่านิ้วโป้หน่อยหนึ่งเอานี่นะเบิ่งมาอีกจะเอาเบิ่งอีกสองมือ
สองหน่วยนี่ยังกันเลย
<laughs> อือ กำลังสวยๆกำลังงามๆกำลังยอดซ้นกัน
ต้นละสองย่างอะไรเนี่ยต้นละสอง
อืม
ต้องติดครับ
อืม
ต้นละสอง
จัง ช่วงนี้ก็เร่งเร่งน้ำ เนี่ยเนาะช่วงต้องการน้ำ
อืม
สร้างเนื้อ สร้างหน่วย ช่วงทำหน่วย อีกจักมือได้เก็บเอา อีกจักมือ อีกจักมือเอา
ประมาณ ยี่สิบมื้อ
อีกยี่สิบมือ
แม่น
ได้เก็บเลย ขึ้นรถเลย
อืม
ว้า นี่เป็นไงพี่น้อง
ต้นนี้ก็สองหน่วยได้ครับ หนึ่งหน่วยหนึ่งหนึ่งหน่วยหนึ่งเดียวเดียวต้นเดียว
กดติดตามไว้พี่น้องกดติดตามไว้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบักแตงโมสิอัปเดต
ลมหัวกุด
เรื่อยๆ
ลมหัวกุดมาวันพี่ออกเหมือนว่า
<laughs> พุ่นน่ะ ป้องกันอย่างดีห่อไว้คักกว่าข้าวต้ม พี่น้องพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
วันนี้
อืม
วันนี้แตงโดง
อืม
เป็นอะไรวะ
อันนี้ตอร์ปิโด
อืมคน
นี่ตอร์ปิโดปานเรือดำน้ำ
โอ้
อืม
ถึงว่ามันดีใช่ไหมมัน
พุ่นน่ะ ถ้าเบิ่งจักหน่อยอีกห้ามื้อสิบมื้อ โผล่จากใบ <laughs> โผล่จากใบเลยแหละ เยี่ยม
ลบหัวกุดเลยมา
ม่งม่ง
อยู่ไปตัวที่คนนะต้นนี้สามหน่วยได้ผม นี่มัน
อืม
สามหน่วยสี่ สี่หน่วยตัวนี้
พุ่นน่ะ
ต้นเดียวสี่หน่วยคนว่าคน
เอ
หน่วยนี้เอาถิ่นต้นนี้น้อยๆนี่
อ
นะ
อืม
ต้นเดียวได้สี่หน่วยยังกันเลย
<laughs> เอามันปานนั่นล่ะ
เห็ดยากอะไรนะ
เออ
สี่หน่วยเลย
อย่าเจอเนี่ย มีจักพันเนี่ย
สาม
มีเอียงก็ แบ็ค แบ็คแล้วก็
ดู
ตอร์ปิโด
ดู
กับ
แดงเหลืองแดงเหลือง ขึ้นเลยดิ
เอียงก็
ขึ้นเลยดิ
ไอ้แตงเหลียงเอียงวะ
แดงเหลือง
บ่มันมันเป็นสายน้ำผึ้งเนี่ยเนาะ
งานอันนี้ที่สมนะมันยาวๆคือยังดูแต่ว่าอันนี้ที่สมนะ
อืม คิด
นี่แดงเหลือง กำลังสิจับมือแดงเหลือง
เอียงอันออเรนออเรนเอียงเนี่ยแม่นบ่
นี่แดงเหลืองกำลังจับ
อืม
กินเลยที่นี่อย่างเพื่อน นี่แดงเหลือง กำลังสิจับหน่วย
มันคืออยู่โนนม่วงปีนั้นแม่ไก่เคียแตงแม่
อืม
อืม
อันที่ที่ทั่วไปประกวดแม่ในช้างโน่นแม่
นี่ จอดกันแล้ว
อืม
อือ
กูเรียกว่าเคียมันมันคืออยู่โนนม่วงเคียน่ะ
นะ นะ
ที่เป็นเคียยาวๆไว้ตั้งแต่
นี่ แต่งสวยแต่งงามนี่ต้องยอดจั่งซี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งสังเกต ผู้ใดเห็นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดต ไร่แตงโม เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ